ได้เวลาจะพาออกไป ทะเลศีขอรภูมิแล้วนะคะ ไป แดดกระแดดได้นี่เจ้าลมไปกลางเอา <laughs> ร้อนมากเลยนะวันนี้ร้อนมากๆเลยแหละ สวัสดีจ้า ได้เวลาออกจากบ้านแล้วค่ะ พาไปดูทะเลแหวกศีขอรภูมินะคะ กำลังออกจากบ้าน ตากับมื่นเมื่อคืนพี่น้องอดนอนหลาย เบิ่งหมอลำหลายตาเปียกตาแฉะไปไปดูหมอลำให้ยายหน่อยเด้อ เอฟ ซี จ๋าไปดูหมอลำให้ยายหน่อยนะ โอ้ยวันนี้ตาเปียกตาแฉะเบิ่งหมอลำหลายนอนขามมือขามขึ้นขามเว้น <laughs> มือว่านนอนทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ ลงคลิปเสร็จแล้วก็นอน โอ้ทำมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ไปไซเบิร์ดนอ อีก อีกสิบวันก็จะได้ดูหมอลำบ้านยางเตี้ยแล้วนะ บ้านยางเตี้ยก็ดูแม่นกน้อยอุไรพรเด้อพี่น้อง ปล่อยฝ้าย แม่นกน้อยมานะคะ วันที่สิบสองนะคะ บ้านยางเตี้ยนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ วันที่สิบสองอย่าลืมมาดูหมอลำบ้านยายสมรเด้อคณะใหญ่อยู่เด้อแม่นกน้อยเด้อ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูแม่นกน้อยนะคะ โอ้ย ไปจะไปตรงนี้ถนนไม่ดีไม่ไปหรอก ไปตรงโน้นดีกว่า มันไม่ดีแค่นิดเดียว อันนี้ไม่ดีตั้งไกล ตั้งหลายโล สวัสดีทุกคนจ้า พาไปเล่นน้ำทะเล ศีขอรภูมิ ทะเลแบบ โอ้เล่นคักแท้นอ เล่นแบบบิดแบบหายใจบ่ทันนะ <laughs> บิดแบบหายใจบ่ทัน <laughs> มันมีงานพร้อมกันตั้งสามงานอ่ะ วันเดียวกันด้วยนี่บ้านนี้ก็มีบางของก็มีบ้านในเตี้ยก็มีชนกันสามวันไม่รู้จะไปงานไหน ในบ้านนี้ก็มีฉลองศาลาเขาทำศาลาเสร็จแล้ว เขาจะฉลองศาลาวันไหนนี่วันที่สิบ สองเหมือนกันมั้งเนี่ยวันเดียวกันเลย เขาถ้ามีวันอ่าหลังหรือก่อนหลัง ก็ได้เนาะนี่มันมีวันเดียวกันยายก็เลยไม่ได้มาถ่ายบ้านนี้เขาก็มีหมอลำเหมือนกันแต่ มันวันเดียวกันมันมาไม่ได้นะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยค่ะกดไลค์กดไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้ะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเปิดแอร์ก็บ่เย็นได้นี่ อากาศมันร้อนมากนะคะ โทรศัพท์ข่อยฮ้อนบ่เนี่ย โทรศัพท์ฮ้อนเด้อก็สิเข้าจอดำเนี่ย ถ้ามันร้อนปุ๊บจอก็จะดับปั๊บ <coughs> สวัสดีค่ะไม่มีใครกดไลค์ให้ยายเลย อากาศร้อนร้อน <coughs> โอ้ วันนี้พี่น้องเลย สวัสดีถึงแยกไฟแดงแล้ว วันนั้นยายหลับอยู่ตรงนี้แหละ ยายติดไฟแดงแล้วยายก็เลย เออมันยังไม่เสร็จง่ายหรอกมั้งยายก็เลยหลับ หลับไปหลับจริงๆอ่ะ หลับเข้าไปหมดแล้วยายยังไม่ได้ออกตัวเลย มันหลับหลับหลับสนิทเลยนะแบบว่าหลับเลยจริงๆเลยนะ ตกใจตื่นมาอ้าว ไฟเขียวไฟเขียวเขาไปหมดแล้วไหนแล้ว โอ้ตลกมากเลย โอ้ยลืมขยะ เดินเข้าเดินออกสองรอบสามรอบยายก็ว่ายายสิไปเอาอะไรยายก็เดินเข้าเดินออกพี่น้องเอ้ย มัดขยะไว้อย่างดีเลย เดินเข้าเดินออกหลายรอบอยู่ เดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมาเราจะไปหยิบอะไรเนาะเขาเลิกให้เที่ยวแล้วเหรอ ไม่มีสักคนเลย หรือว่ามันยังไม่ค่ำมันกลางวันอยู่ โอ้มีอยู่แต่ไม่เยอะ มีอยู่ไม่เยอะ อ้าวเขาปิดรั้วเหรอ มันเข้าได้สองทาง ดูน้ำสิ เอฟ ซี ดูน้ำ เดี๋ยวยายก็จะพาเอาร่มกลาง โอ้ ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องมาเลยนะ ลื่น เพราะมันเป็นดินเหนียว ลื่นไถลแน่ๆเลย ตกไปข้างล่างไม่คุ้ม ตกไปข้างล่างน้ำนั่นนะ โอ้ขี้เหล็กงามแท้ เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ โอเค เอาอะไรไปมั่ง เอาถุงมือไปนำดีกว่ามันหอนแดด เอาหมวก เตรียมของก่อนเด้อ ไปไม่นานคงไม่เอานี่ไปหรอก ตอนแรกว่ายายจะหิ้วคาร์แบงไปด้วยไม่เอาไป เพราะว่า ประมาณชั่วโมงนึงนะ ชั่วโมงนึงนะพี่น้อง ไปไม่นานเพราะว่ายายหิวข้าว เดี๋ยวยายสิไปกินข้าว เดี๋ยวจะไปกินข้าว อืม เอาที่ โอ้ย อันนี้มันใหญ่ไป เดี๋ยวยายจะมัดผมใหม่ หมวกใส่กันแดดไป โอเค จะทำให้หมวกมันปลิว อืม